สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันโหเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับ ดูกันเลยครับ เอาตัวแรกเลย elephant ช้าง แล้ววันนี้เรามีสนามวิ่งมาด้วยนะครับ ดูกันเลยครับ elephant ช้าง Pink elephant ช้างสีชมพู Dog หมา เฮ้ย สุนัข Yellow dog. Buffalo ควาย Buffalo. Fish ปลา Fish. Cow วัว Lion สิงโต Reindeer. Dinosaur. Horse. โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย